โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันนี่นะครับผมตามเช่นเคยกับเกม Garena Free Fire เหมือนเดิมนะครับและวันนี้ก็คือผมจะมาเล่นแรงค์ใหญ่แบบดูโอกันนะครับผมอย่างที่เห็นได้เลยวันนี้ก็คืออยู่กับน้องผมนะครับแล้วก็วันนี้ก็คือเราจะเล่นแบบเป็นสไตล์การเดินเกมสุดคลาสสิกของผมเลยนะครับผมแล้วก็คือจะเดินแบบถ้าเกิดว่าตายก็คือจบคลิปนะครับบอกตรงๆเลยเพราะวันนี้คือเราจะไปแบบงานไวนะครับผมเราก็เหมือนเดิมเลยทุกคนเห็นใครก็คือฆ่าให้หมดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบมันเป็นสไตล์การเดินเกมเก่าของผมอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเห็นใครฆ่าให้หมดแล้วถ้าเกิดว่าเห็นคนที่แบบคิดว่าไม่ไหวจริงๆเราก็จะถอยเหมือนเดิมนะครับมันเป็นสไตล์การเดินเกมที่เบสิกแล้วก็ใช้กันมานานนะครับแต่เดี๋ยวเอาเป็นว่าต่อๆไปเนี่ยผมจะเริ่มสอนนะครับแต่ว่าคลิปนี้ยังไม่ได้สอนนะครับวันนี้แค่เล่นให้ดูแต่ว่าจะไม่ได้เน้นอธิบายอะไรมากนะครับแต่ก็มีการอธิบายอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืมดูคลิปนี้กันให้จบด้วยนะครับผมตอนนี้ก็คือเราอยู่กันบนเครื่องบินของ OniiChan Gaming Airline กันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเหมือนเดิมเลยทุกคนโดดที่ไหนก็ปลอดภัยนะครับผมแค่จะมีกล่องศพอยู่บนพื้นหยอกเล่นทุกคนอันนี้คือปลอดภัยนะครับผมการโดดของผมเนี่ยปกติผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเลือกที่โดดนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนแนะนำให้ลงตรงไหนหรืออะไรยังไงผมก็จะลงตามนั้นเลยนะครับผมวันนี้ก็คือเล่นกับน้องก็จะให้น้องแนะนำนะครับผมมาตอนนี้ก็คือเราจะดูที่กันก่อนนะครับแล้วก็บนเครื่องบินตอนนี้นี่คือคนออกไปไวมากเลยนะครับผมเท่ากับว่าเกมนี้นี่คือมีแต่คนลงตอนต้นแมปนะครับผมและโดยปกติเนี่ยผมจะลงประมาณแบบกลางๆหรือไม่ก็ปลายๆของแมปนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราจะโดดตรงนี้เลยก็แล้วกันแล้วก็ข้างหน้ามีคนอยู่สองตัวนะครับก็คือทีมเดียวกันหนึ่งทีมนะทุกคนโอเคเลยก็จะเป็นหนึ่งดูโอนะครับแล้วก็มีพวกผมมาสองคนข้างบนนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยลงก่อนเรานะครับก็คือตรงๆเลยว่าเขาได้เปรียบกว่าเรานะครับเราก็ต้องดูเกมดีๆนะทุกคนโอเคเลยเขาโดดเข้าไปข้างในนะครับเราก็จะไปข้างนอกเพราะว่าเขาโดดก่อนเรานะครับเราจะต้องไปเก็บของข้างนอกจะดีกว่านะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเก็บข้างในแล้วเขาน่าจะได้ปืนก่อนเราแน่นอนนะทุกคนแล้วก็เขาจะสามารถที่จะฆ่าเราได้นะครับผมโอเคเลยทุกคนจังหวะนี้ก็คือได้ปืนระเบิดมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็ได้เจ้าตัว พี เก้าศูนย์หนึ่ง กระบอกโอเคทุกคนจังหวะนี้ผมพร้อมบวกแล้วนะครับผมแล้วก็ข้างหน้าดูท่าแล้วจะมีการยิงกันนะครับนี่ทุกคนจังหวะนี้เราจะเริ่มยิงเลยก็แล้วกันนะทุกคนแล้วก็ทำไมเมื่อกี้งัดหัวไม่ขึ้นวะทุกคนแต่ก็เอาเหอะจังหวะนี้คือหัวแตกไปแล้วนะครับแล้วก็รายต่อไปเออเฮือแป๊บนึงนะไอ้นี่ไอ้นี่มันมาเชิงดีทุกคนเดี๋ยวขอชุบกันก่อนแป๊บนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราชุบได้เนี่ยก็คือเราจำเป็นต้องชุบนะครับและนี้คือศัตรูของเราก็ถอยไปชุบเหมือนกันนะครับเราก็โอเคทุกคนถือว่า เป็นการแลกชุบที่ดีนะครับมาจังหวะนี้คือมันหลบไปแอบหลังไอ้นั่นนะทุกคนเมื่อกี้ผมลิ้นพันขออภัยนะครับมาจังหวะนี้ก็คือมันหลบอยู่ด้านหลังนะทุกคนแล้วก็อีกแล้วทุกคนเราคงต้องใจเย็นและถอยกันก่อนแป๊บหนึ่งนะแบบนี้คือเขาอยู่สองคนและเราอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็โอเคเลยทุกคนจังหวะนี้คือผมต้องบิดยาวแล้วทุกคนเพราะว่า มันอยู่กันสองตัวแล้วก็ฆ่าเพื่อนของเราไปแล้วนะครับจังหวะนี้คือเรามีวิธีที่ค่อนข้างจะดีเลยนั่นก็คืออ้อมไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับวันนี้คือถ้าเกิดว่าไม่มีประสบการณ์จริงๆเนี่ยอย่าหาทำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเห็นเราตอนที่เรากำลังจะหนีเนี่ยเขาจะคิดได้แค่สองเรื่องเลยทุกคนนั่นก็คือหนึ่งตามล่าเราแล้วก็ฆ่าเราทิ้งแบบไม่ยอมปล่อยให้เราหนีไปนะครับและสองก็คือให้เราแบบหนีไปนะครับแบบเหมือนกับว่าเป็นการปล่อยให้หนีไปอ่ะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เห็นเลยเนี่ยมันจะดีกว่านะครับเขาก็คงสงสัยว่าไอ้นี่หายไปไหนแบบมันจะไม่รู้ไงทุกคนซึ่งมันเป็นสไตล์ที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับเพราะว่าผมวิ่งหลบในบ้านแล้วก็วิ่งซิกแซกแล้วก็หนีออกมาจากตรงนั้นนะครับตอนนี้ก็คือพวกเขาเนี่ยน่าจะเดินหาอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็น่าจะพวกแบบฟาร์มยาหาของอะไรประมาณนี้นะครับเพราะเพื่อนของเขาก็เจ็บหนักไปเหมือนกันนะครับผมโอเคเลยทุกคนส่วนทางนี้ผมเนี่ยก็คือจะมาทำการเก็บเหรียญหาเหรียญแล้วก็ชุบเพื่อนของเราในตอนนี้นะครับผมโอเคเลยทุกคนตอนนี้ก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะต้องเน้นใจเย็นไว้ก่อนนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วแบบใจร้อนเนี่ยเราจะตายแล้วก็กลายเป็นกล่องศพได้นะครับผมเพราะฉะนั้นคือเราต้องใจเย็นให้มากๆนะครับแล้วก็ยิ่ง Free Fire patch ใหม่ที่ใกล้จะมาเนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่อลังการสุดๆนะครับผมเพราะจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะมากและบางคนนี่คือเห็นแค่หน้าตาอัปเดตแล้วบางคนก็คือเห็นว่ามันแบบมันแนวประมาณแบบมันจะมีระบบชุบใหม่บ้างมีอะไรบ้างมีการปรับบ้านใหม่มีการปรับคอนเทนเนอร์ใหม่แล้วก็จะมีตัวละครใหม่แบบไม่สิมันเป็นตัวละครอัพเลเวลของอโลกที่เราใช้อยู่นะครับหรือจะเรียกว่าแอร์ล็อกนะทุกคนแล้วแต่ว่าเราจะเรียกว่าอะไรนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเรียกว่าอโลกนะครับผมเอาเป็นว่าคนดูเรียกว่าแอร์ล็อกหรืออโลกเราก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ตอนนี้เลยนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือผมวิ่งไปเล่นๆแล้วก็ได้เหรียญมาครบสี่ร้อยเหรียญกันแล้วนะครับผมทีนี้ก็คือเราจะไปทำการชุบนะครับและหลังชุบเสร็จเนี่ยเราก็จะให้เพื่อนเก็บของและเตรียมตัวที่จะกลับไปแก้แค้นนะครับตอนนี้ก็คือมันเป็นไปได้สองอย่างนะครับนั่นก็คือหนึ่งเขาอาจจะออกไปจากที่นั้นแล้วนะครับก็คือประมาณว่าเขาอาจจะไม่อยู่ตรงนั้นแล้วแล้วสองก็คือเขาอาจจะแบบยังเก็บของกันอยู่เพลินเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเมืองด้านหลังนี่ก็ค่อนข้างจะใหญ่อย่างที่เห็นได้นะครับวันนี้คือจะเป็นการแบบมองเกมสุดคลาสสิกของผมเลยนะทุกคนเพราะผมเป็นคนที่ชอบแบบพิจารณาการมองเกมเป็นพิเศษนะครับคือเราต้องมีสติและสมาธิในการเล่นสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแบบ เวลาผมเล่นเกมเนี่ยผมจะเป็นคนที่เล่นแล้วแบบถ้าผมอยู่ข้างนอกเนี่ยหรือแล้วก็อยู่ในบ้านเนี่ยการเล่นของผมมันจะต่างกันนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าผมอยู่ข้างนอกบ้านแล้วเล่นเกมเนี่ยผมจะไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะครับเราจะต้องแบบใจเย็นทุกคนแต่ว่าถ้าเราอยู่ข้างในบ้านเราจะแบบมีสมาธิในการเล่นนะครับมันก็แล้วแต่ตัวเรานะครับจังหวะนี้คือผมได้ปืนสกามาแล้วนะครับอย่างที่เห็นได้เลยแล้วก็ผมเตรียมตัวที่จะไปยิงคนแล้วนะครับผมเพราะปืนสกาเป็นปืนโปรดแล้วก็แป๊บหนึ่งนะทุกคนเมื่อกี้รู้สึกเหมือนกับว่านั่นทุกคนเห็นไหมทุกคนข้างหน้ากำลังจะวิ่งไปอยู่นะครับเราก็เรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้ดาวแล้วนะครับเราก็เรียบร้อยทุกคนผมจะรีบซ้ำทิ้งนะครับเมื่อกี้ก็เข้าหัวเม็ดนึงที่เหลือผมก็อัดตัวเรียบร้อยตายนะครับวันนี้น่าจะเป็นตี้เดิมแหละทุกคนที่เราหนีมาเมื่อกี้นะครับจังหวะนี้ก็คือการแก้แค้นของเราสำเร็จไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะสำเร็จก็ต่อเมื่อเราฆ่าเพื่อนของมันด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนของมันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยก็คือเราจะต้องตามดูอีกทีนะครับผมคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะหนีไปชุบเพื่อนตัวเองนะทุกคนผมว่างั้นแหละแบบเขาอาจจะหนีไปชุบเพื่อนตัวเองแล้วก็อาจจะหายไปจากที่นี่ในอีกไม่นานนะครับแต่ผมจะพยายามไม่ให้เป็นแบบนั้นนะทุกคนเพราะผมจะล่าเขาให้ได้ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะฆ่าคนนั้นได้ไหมทุกคนตอนนี้ก็คือผมจำชุดที่เขาแต่งตัวไม่ได้แล้วอะทุกคนเพราะว่าผมเล่นส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยมองที่ตัวคนนะครับผมจะมองหัวซะมากกว่าทุกคนมาโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนทุกคน ตอนนี้ก็คือผมเข้ามาข้างในแล้วนะครับผมแล้วก็ดูจากที่นี่แล้วคือเขาไม่อยู่เลยนะครับผมเท่ากับว่าเขาหนีไปแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับอย่างที่เห็นได้ทุกคนแล้วก็หนีค่อนข้างจะดีด้วยนะครับก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะเห็นเขาได้นะครับประมาณนี้เลยทุกคนเราก็โอเคทุกคนทีนี้เราก็จะเดินเล่นแถวนี้ไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้เพิ่งจะเป็นวงแรกแล้วก็ไม่ได้แรงอะไรมากด้วยนะครับแล้วก็ระหว่างคลิปอยากจะขอบอกก่อนเลยนะครับผมว่าคลิปนี้ผมจะตัดจบเลยนะครับเราจะบูย่าก็คือบูย่าไม่บูย่าก็คือพลาดตรงไหนแล้วก็จบคลิปตรงนั้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยเพราะผมจะเล่นสไตล์ที่ว่าแบบยังไงเวลาคนเราเล่นเกมเนี่ยมันก็ธรรมดานะครับที่มันจะมีตายหรืออะไรยังไงเราไม่จำเป็นต้องแบบตัดส่วนที่เราตายออกนะครับผมเพราะว่าเราจะได้แบบรู้ไงว่าจุดพลาดของเราอยู่ตรงไหนแล้วก็เราควรจะแบบปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไงอ่ะทุกคนเราก็จะได้แบบมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งและคนดูก็จะได้เห็นช็อตที่ผมเล่นผิดหรือว่าแบบตายอะไรไปยังไงเราก็สามารถเอาไปปรับใช้แล้วก็แก้ไขอะไรกันได้ไงทุกคนประมาณนี้นะครับมันเป็นสไตล์การสอนที่เฟี้ยวของผมไงทุกคนโอเคมาจังหวะนี้ก็คือเราจะวิ่งเดินหาคนต่อนะครับบอกเลยว่าวิ่งมาค่อนข้างจะนานแต่ไม่เห็นคนสักทีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างของผมนะทุกคนแบบเวลาอยากเจอคนผมจะไม่เจอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเจอคนแหละผมจะเจอคนแบบโดนลุมเลยอะทุกคนโอเคนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือวิ่งไปดูนะครับและข้างหน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีตัวนะครับผมเรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้กำลังจะเก็บของอยู่สินะพวกนี้แล้วมันตั้งไอวอลไปทั้งคู่แล้วนะครับผมอย่างที่เห็นได้เลยทุกคนทีนี้ก็คือ ขอดูพวกมันกันก่อนแป๊บหนึ่งนะมันตั้ง ice wall ตรงน้ำทุกคนโอเคเลยรู้สึกว่า ice wall ก็น่าจะมีเยอะนะครับผมเพราะมันอยู่ตรงใกล้ airdrop นะครับแล้วก็เก็บ ice wall จาก airdrop ไปแล้วไอ airdrop ตัวนี้เนี่ยมันต้องมี ice wall สัก สามสี่ ลูกอย่างน้อยแน่นอนทุกคนมาจังหวะนี้คือ ตัวนี้ก็คือโดนยิงไประดับหนึ่งทุกคนมันพันยากันอยู่แล้วแหละทุกคนคือพวกนี้นี่มันน่าจะมียาเยอะอยู่แล้วไอ้นี่โดนเข้าหัวไปเม็ดนึงนะทุกคนแต่ก็ตั้ง ice wall ไปอีกลูกนะครับแล้วป่านนี้ก็น่าจะพันยาไปแล้วด้วยทุกคนเดี๋ยวผมขอวิ่งไปดูก่อนว่ามันจะทำอะไรอยู่ทุกคนผมจะพยายามอ้อมไปดูนะครับโอเคเลยทุกคนมาจังหวะนี้แป๊บหนึ่งนะทุกคนเมื่อกี้โอเคทุกคนผมจะใช้ยูซี่ยิงมันดีหรือซองยาวดีทุกคนเฮ้ยไม่นะแป๊บหนึ่งโอเคไอ้นี่ไอ้นี่โอ้โหไม่นะคนดูเมื่อกี้ผมเผลอพลาดนะครับผมมันคือข้อผิดพลาดของซองยาวทุกคนก็คืออย่างที่เห็นได้เลยว่า ปืนซองยาวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล็งไม่ดีเนี่ยเราจะตายได้นะครับถ้าเกิดว่าเอาจริงๆเอาซองยาวสามชิปไปสู้กับซองควงเนี่ยผมว่าซองยาวสามชิปจะดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นซองควงที่ยังไม่ได้เป็น skin โหดอะไรมากแต่ปกติเนี่ยยังไงผมก็คิดว่าซองยาวสามชิปมันโหดกว่านะครับก็คืออัปเกรดเลเวลเป็นสามอ่ะทุกคนเพราะว่าซองยาวมันยิงได้หลายเม็ดแล้วก็ระยะก็ไกลกว่าซองควงด้วยนะครับแต่เมื่อกี้คือผมเล็งพลาดนะครับวันนี้ก็คือข้อผิดพลาดของผมเมื่อกี้นะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเป็นว่าตรงนี้เพื่อนทางเราจะชุบให้เรานะครับและหลังจากนั้นก็คือจะไปดูกันนะครับแล้วก็เราจะรอดไหมทุกคนอันนี้ผมยังไม่รู้เลยทุกคนเอาเป็นว่าใครคิดว่าเกมนี้เราจะ booyah หรือว่าเราจะแพ้เราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับแล้วก็อันนี้คือผมอธิบายค่อนข้างจะแบบรายละเอียดมากเลยนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่ละเอียดพอสำหรับผมนะครับคือถ้าเกิดว่าผมจะสอนดันแรงทีนี่คือผมจะบอกเป็นขั้นตอนเลยนะครับว่าเราจะโดดอะไรยังไงตรงไหนนะครับแล้วมันก็อยู่ที่การเล่นของเราด้วยนะทุกคนว่าเราเอาสูตรที่ผมสอนเนี่ยไปใช้ในการเล่นดันแรงแล้วเราแบบชนะไหมทุกคนเพราะมันก็ต้องอยู่ที่ฝีมือการเล่นของเราแล้วก็สมาธิในการเล่นด้วยนะครับและที่เหลือก็คือเราก็แค่เล่นเพลินๆเอาแบบเอาสนุกคลายเครียดก็พอนะครับผมคนดูบอกเลยว่าเวลาที่ผมเกิดมาเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงศพของผมมีคนเนี่ยผมจะชอบโดดในที่ที่มีเจ้าตัว ไอ้กล่องซื้อปืนตรงเนี้ยทุกคนบอกแล้วมันจะมีแต่ของดีๆนะครับเนี่ยดูสิทุกคน ice wall สองลูก scope แล้วกระสุนคือได้มาครบเซตอะทุกคนบอกเลยว่าจริงๆแค่นี้ผมก็พร้อมที่จะบวกแล้วอะนะคนดูบอกแล้วเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมกับการโดดตรงนี้นะครับแล้วก็รู้สึกสังหรณ์ไม่ดีเลยทุกคนรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนว่าทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอสแกนกันก่อนแป๊บนึงข้างหน้าเหรอทุกคนเดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปดูนะครับผมโอเคเลยทุกคนข้างหน้าก็ไม่น่ามีนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเช็คพื้นที่กันก่อนแป๊บนึงอันนี้ก็คือที่ที่เราอาจึบอาจึบนี่ไงทุกคนกับระเบิดใครวางไว้วะเนี่ยทุกคนดูสิเมื่อกี้คือเกือบจะได้เหยียบไปแล้วนะครับแต่ว่าเรารอดไปโอเคเลยทุกคนจังหวะนี้ก็คือวิ่งไปสแกนข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวเราจะดูกันแต่ก่อนอื่นผมขอแวะกินเห็ดกันก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้เราจะวิ่งไปดูข้างหน้านะครับและถ้าเกิดว่าแรงของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณแรงแดง สามพันห้าร้อย เท่าผมเนี่ยตอนนี้คือผมอยู่ที่ช่วงประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย แล้วเราเล่นดูโอเนี่ย แล้วเราตายตรงนี้เนี่ยก็คือจะบวกแล้วนะครับ อย่างที่รู้กันเลยทุกคนก็คือตอนนี้ชัยชนะของเรามาแล้วนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราตายประมาณตรงเนี้ยมันบวกอยู่แล้วแหละคนดูเราไม่ต้องห่วงนะครับมาทุกคนจังหวะนี้รู้สึกได้ชัดเจนเลยทุกคนว่าตรงนี้มีคนนะครับเพราะมันขึ้นสัญลักษณ์บนหัวด้วยแต่ผมหาคนไม่เจอคือปัญหาทุกคนเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะนี่ไงทุกคนเมื่อกี้ทำไมด้านหลังผมไม่เห็นมันวะทุกคนแล้วไอ้ไอ้นี่มันมาจากไหนวะเนี่ยทุกคนแป๊บหนึ่งนะตัวเพิ่งโดดเหรอมันไม่ใช่นะทุกคนมันเป็นตัวมาจากฟ้านะครับแล้วก็เดี๋ยวขอชุบกันก่อนแป๊บนึงแล้วก็อาจึบอาจึบโอเค ทุกคนมันอยู่ไหนวะแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ผมก็ใกล้จะตายแล้วนะครับผมดีละเราจะต้องวิ่งถอยออกแล้วก็เสียชีวิตครับผมโอเคเลยเจอกันในคลิปต่อไป